หนูจะเป็นคนไทยคนแรกค่ะไปยืนจุดที่สูงสุดของนักกีฬาเทคบอลค่ะ
โอ้ย มาแล้ว
กับภารกิจฟาดไม่ยั้ง
โจทย์ที่2มาครับ ฟาดเด้งให้เข้าห่วง
วันนั้นหนูแพ้ ในนัดชิงชนะเลิศ
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
หนูรู้สึกเสียใจมากค่ะรู้สึกท้อทำไมเราไปไม่ถึงฝัน แต่หนูก็ไม่เคยยอมแพ้เชื่ออยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของหนูค่ะ
โอ้เล่นที่บ้านแล้วนี่ หยก
โอ้โหความยืดหยุ่น
อุ้ย
จุฑาทิพย์กระทะทองเล่นไปทางฝั่งขวา น้ำหนักดีเข้าเท้าซ้ายซัมเมอร์ซอ เสิร์ฟด้วยหัวเข้าเท้าซ้ายเข้า
เฮ้ยเก่งแล้วโอเค
มาแล้ว
World Teqball Winner
โอ้
สุดยอด
เดี่ยวเลย
นี่ ทีมชาติด้วย
โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูนางสาวจุฑาทิพย์กนทงนะคะ
ครับ
หนูชื่อเล่นชื่อหยกค่ะอายุ 27 ปีเป็นคนลำพูนค่ะ
โอเค โอ้โห เมื่อกี้ดูจากใน VTR นะ
เท่
จากไปแพ้มา
ใช่ค่ะ
ครั้งนั้นกลับมาแก้ตัวใหม่นี่กวาดเรียบเลยนะเหรียญทองเนี่ย
ใช่ค่ะ
แชมป์
เขาสุดยอด
แบบให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าไม่มีใครสามารถชนะเขาได้อะไรเงี้ยตอนหนูลงสนามค่ะเขากระทืบเท้าด้วยค่ะแล้วหนูไหว้พื้นใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นแท็กติกของเขานะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นแท็กติกของเขาค่ะเพราะว่าเราเคยเจอกันมานานมากค่ะตั้งแต่เยอรมันค่ะหนูแพ้เขามาครั้งแรกค่ะแล้วก็แมตช์ชิงแชมป์โลกอยู่ไทย 2023 ค่ะแล้วก็ 2024 หนูล้มเขาได้ค่ะ
ว้าว ภูมิใจแทนเลยอ่ะครูอยากรู้ว่าวันที่เขาแบบข่มก่อนว่าไม่มีใครล้มฉันได้แน่นอนเขาประกาศอันนี้ตอนให้สัมภาษณ์อ่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงตอนที่เราได้ยิน
หนูยืนอยู่ข้างๆเขาค่ะหนูพูดกับในใจตัวเองค่ะแบบหนูนี่แหละค่ะจะล้มให้ดูหนูจะเป็นคนไทยคนแรกค่ะที่ ไปยืนจุดที่สูงสุดของนักกีฬาเทคบอลค่ะ
แล้วตอนจังหวะที่ได้แชมป์รู้สึกไงตอนนั้น
โล่งใจค่ะเหมือนหนูซ้อมหนักมาตลอดนะคะแบบหนูเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันอดทนนะคะแบบ หนูไป train ไปนู่นไปนี่แบบคนเดียวค่ะหนูแบบไม่แข็งแรงไงคะหนูต้องทำร่างกายให้มากกว่าคนอื่นแล้วหนูจะไปเล่นแบบไม่มีอาการบาดเจ็บไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยค่ะ
ครูถามย้อนกลับไปตอน ปี 2023 ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เราแพ้เขา
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ เรามีความหวังมากแค่ไหนกับการแข่งครั้งนั้นตอนนั้น
ความ คือแมตช์อยู่ไทยค่ะหนูก็อยากเป็นแชมป์โลกนะคะแต่คือ หนูคือร่างกายมันล้าค่ะแบบหนูเล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เข้าใจความรู้สึกหนูพยายามแบบทุกอย่างอะค่ะคือมันไม่ไหวอะค่ะหนู คือแพ้ก็คือเสียใจแป๊บเดียวค่ะแล้วก็เริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ายังมีแมตช์ต่อๆไปให้เราเดินหน้าต่อไปค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเทคบอลนี่มันมากี่ปีเพราะมันเพิ่งมาเนี่ยฮะ
ใช่
เข้ามาปี63ค่ะแต่ต่างประเทศมีมานานแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวหยกเองมาเล่นจริงจังเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
5 ปีเต็มที่5 ปีค่ะตั้งแต่ปี63ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เล่นจริงจังมาได้ไงคะ
ก็มีอาจารย์ออสวีระชัยแสงสว่างค่ะเขาเป็นโค้ชตะกร้อนะคะแต่รับหน้าที่เป็นโค้ชเทคบอลแล้วเขาโทรมาหาหนูคนแรกด้วยค่ะ เขาอยากเหมือนอยากให้โอกาสหนูค่ะพอช่วงนั้นหนูอยู่ในห่วงปี4ว่าหนูจะไปทางไหนอย่างเงี้ยค่ะระหว่างตะกร้อกับเทคบอลพอดีว่าเขาโทรมา สัญชาตญาณหนูก็ตอบคำเดียวเลยค่ะหนูไม่มีอะไรค่ะตอบว่าค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราก็ได้ค่ะแต่ก็เปลี่ยนจริงๆค่ะ
โอ้ ครูอยากถามหน่อยสิในฐานะนักกีฬาเนี่ยยิ่งตอนที่เราเปิดตัวจากการเป็นนักตะกร้อเนี่ย
ครับผม
บางคนเนี่ยถ้าเขาตัวเล็กเนี่ยเขาก็จะถอดใจไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรายังสู้อยู่อะคะ
พ่อแม่ค่ะ เขาให้กำลังใจหนูตลอดค่ะไม่ว่าหนูจะท้อหรือว่าร้องไห้เสียใจเขาจะบอกหนูเสมอค่ะว่าให้อดทนนะ สู้ๆพ่อกับแม่เป็นกำลังใจให้นะสักวันจะเป็นวันของหนูค่ะ
โอ้โหพ่อแม่บอกดีมาก
แล้ว มาวันนี้ ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
หนูอยากได้ของขวัญสักชิ้นหนึ่งค่ะอยากให้พ่อแม่หนูค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยได้ค่ะส่วนมากหนูจะให้อย่างอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากได้สร้อยทอง
วันนี้อยากได้สร้อยทอง
สร้อยทอง
โอเค งั้นโชว์ความสามารถเทคบอลให้พวกเราดูหน่อยนะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยดูแบบสดๆกับ
ค่ะ
สดๆนะ
ตาเลย
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับหยกครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่หยกมารายการนะครับเป็นอีกครั้งที่เวทีของเราได้ต้อนรับแชมป์โลกครับท่านผู้การครับนี่ยืนคนเดียวนะแต่เป็นแชมป์โลก2ตำแหน่งประเภทเดี่ยวและประเภทคู่
โอ้
ปี 2023 มาหยกรู้ใช่ไหมว่าไอ้คลิปที่เราเล่นกับแชมป์โลกบราซิลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันดังไปทั่วโลกครับเพราะว่าเขาเหนียวจริงๆอ่ะหยกฟาดตูมตามตูมตามเขารับได้หมด
ใช่
แล้วจังหวะเขาหลอกล่อคือเขาพริ้วมาก
ใช่
เราดูเราก็แหมมันเสียโอกาสสะเทือนใจนะนี่ในแง่คนดูนะ
ค่ะ
และในการชิงแชมป์ปี 2024 นะครับชิงแชมป์โลกปีนี้เขามี5ประเภทแชมป์โลกให้ทายว่าเราได้กี่ประเภท ได้แชมป์โลกกี่ประเภท
4
3อ่ะ
4 ครับ
โอ้
4 เหรียญทอง1เหรียญทองแดงครับเทคบอล้บ้านเราครับ
วู
เก่งเนาะ
โอ้เก่งอะ
เจ๋งว่ะ
เฉพาะหยกเนี่ย
กวาดมาแล้ว
2เหรียญนะครับนี่คือแชมป์โลก2ตำแหน่งครับแล้วก็ปัจจุบันเป็นมือวางอันดับหนึ่ง
ค่ะ
คุณเรียกว่ามือวางไม่ได้เท้าวางอันดับหนึ่ง
เท้า
เป็นเท้าวางอันดับหนึ่งของโลกทั้งเดี่ยวและคู่ไหม
ค่ะ
ว้าว
และนี่เป็นโอกาสดีของหยกมากเพราะว่าวันนี้รายการเตรียมให้หยกเจอ3สุดยอดนักเทคบอลที่โลกไม่เคยปรากฏชื่อมาก่อนเขาจะมาปะทะกับเรา
ค่ะ
ไหวไม้ใกล้ฝั่ง ไหวงอนงอนแง่นแง่น จะมารวมสู้กับเรา
ได้ค่ะ
ไหวไหม
ไหวค่ะ
ไม่ไหวไหม ไหวไหม
คุณพูดถูกอย่าง
มาทางนี้สิ
ไหวไหม
ผมไม่ได้ถูก record บันทึกไว้ในหน้าบริษัทของเทคบอล
ฟัง
เล่ามาสิ
ยังไงครับพี่เทคบอล
คือผมมีโอกาสได้เป็นแชมป์แล้วแต่ว่าผมบอกว่าทางสมาคมทั้งโลกบอกว่าอย่าเอาชื่อผมลงไปเลย
เพราะ
ผมอยากอยู่แบบปิดทองหลังพระมากกว่า
โอ้โห พี่แข่งในนามของอะไรครับตอนนั้น
ผมไปแข่งกับพวกกับต่างชาติเขาแหละทีนี้มันปิดข่าวคุณไม่รู้เรื่องหรอก
พี่ให้เคล็ดลับเทคบอลนิดนึงหลักของเทคบอลคือ
มันง่ายมากเลยฮะการทำให้ทุกอย่างให้มันลงไปฝั่งเขาให้ได้ แค่นั้นเลย
จริงไหมที่เขาพูดที่ลุงเขาพูดจริงไหม
จริงค่ะ
จริงอ่ะเฮ้ย
จริงอีกด้วย
จริงเอางี้ไหมผมตั้งโต๊ะก่อนเลย
ตั้งโต๊ะเลย
พูดไปสอนไปได้ทีมงานครับตั้งโต๊ะครับเทคบอล ท่านผู้การครับโต๊ะของเรานี่เป็นโต๊ะมาตรฐานนะครับได้รับการสนับสนุนจากสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยครับเดี๋ยวหยกต้องแข่งกับกรรมการของเรา
ค่ะ
กติกาง่ายมากเลย ใครได้2แต้มก่อนชนะ
ครับ
กรรมการที่แข่งก็3คนเลยครับ
ครับ
งอต้องขอไปด้วยเหรอคะ
ครูด้วยเหรอ
พี่ป๋องพี่หอยเรียนเชิญครับ
ไม่แต่ครูใส่กระโปรงนะ
ส้นสูงนะคะ
ได้เลยครับครูสู้ๆครับครูสู้ๆครูเป็นตะกร้อเก่า
ครูเคยเล่นตะกร้อมาก่อนนะโยก
อ๋อค่ะ
เพื่อนที่เขาบังคับเรียนนะลูก
ท่านผู้การครับ
ครับ
แข่งกัน
ค่ะ
ใครได้2แต้มก่อนชนะกรรมการง่ายมากเลยครับกรรมการอยู่เส้นนี้ครับนอกเส้นเนี่ยครับ
จ้ะ
โยนบอลไป ยังไงก็ได้ให้ข้ามไปตกฝั่งนั้น
จ้ะ
แล้วให้เขา
ที่ไม่ใช่เมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ไม่ข้ามเหรอ
ไม่ข้าม
พี่ขอโทษพี่ไม่รู้พี่ขออีกที เราไม่ข้ามจริงเหรอครับคุณไม่หลอกพี่นะ
ค่ะ
เอาขออีกที
แว่นคุณมีปัญหา มันอาจจะแว่นคุณมี
แสดงว่าการโยนไม่ง่าย
ครับ
พี่รบกวนขอหยก
ได้ค่ะ ค่ะ
นี่
เนี่ยครับพอน้องโต้กลับมากรรมการสัมผัสบอลได้ถือว่าได้แต้ม
อ๋อขอแค่แตะ
แค่แตะโดนเฉียวๆเงี้ยถือว่าได้แต้ม
ก็ได้แล้ว
ไม่จำเป็นต้องรับได้
ไม่จำเป็นต้องรับได้ใช่ครับและถ้าน้อง
แตะ
รับไม่ได้อย่างเงี้ยกรรมการก็ได้แต้มเหมือนกัน ง่ายไหมครับ
แต่มันง่ายไปมั้งแค่เอามือเฉียวโดนแตะก็ได้แล้วเหรอ
2แต้ม
เหรอ
2แต้ม
ไม่ยากครู
2แต้มกติกาเป็นแบบนี้นะครับกรรมการเข้าใจนะใครได้2แต้มก่อนชนะนะครับ
ครับ
หยกเข้าใจนะครับเราเสียเปรียบเยอะเลย
ค่ะ
วอร์มก่อนไหม
เยอะมาก
วอร์มมาแล้วค่ะ
วอร์มมาแล้วนะครับแล้วใส่ชุดนี้เลยไหมหรือต้องเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวถอดเสื้อค่ะ
ทีมงานครับช่วยหยกหน่อยครับ อาจจะต้องถอด wireless ด้วย พี่ป๋องพี่หอยต้องเปลี่ยนชุดอะไรไหมครับ
คุณบอกว่าถ้าคุณ
ผมไม่ได้เปลี่ยนชุดแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเล่นไม่ได้ถ้าผมไม่ได้ใส่รองเท้าเบรกเกอร์
โอ้ เบรกเกอร์สำคัญกับพี่ยังไงครับ
มันคือสัญชาตญาณความรู้สึกในการเล่น
จำเป็นต้องเบรกเกอร์เลย
จำเป็นเท่านั้น
ถ้าผมไม่มีพี่ได้ไหม
ผมไม่เล่น
ทีมงานครับขอเบรกเกอร์ครับพี่ด้วยไหม
มีใช่ไหมคุณมีไหมล่ะ
ขอให้พี่หอยพี่ป๋องคนละคู่
ไม่ขอด้วย ส่วนสูงวิ่งไม่ทัน
ขอสามคู่ครับ
เป็นภาระรายการเลย
ขอสามคู่แต้มแรกเนี่ยสำคัญ
ครับ
ทีมพี่จะเปิดด้วยใคร
คุณป๋องจัดการ
ลูกแรกเปิดด้วยพี่ป๋องนะครับ
ได้ครับ
พี่ป๋องโยนไปฝั่งนั้นให้เขารับยาก
ยากๆครับ
ใครจะได้แต้มแรกครับพร้อม
อุ้ยโทษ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 
อีกทีครับอีกทีอีกทียกอีกทีอีกที
คุณเคยดูรายการนี้ไหมเนี่ย
หลุด
คุณต้องดูพิธีกร แล้วพิธีกรเนี่ยก็ต้องดูฝั่งนู้นอีกทีนึง คุณต้องดูจังหวะสิฮะเหมือนคุณไม่เคยมารายการนี้หลายครั้งแล้วนะ
พร้อม เริ่มครับ1 2
ไม่ได้
1-0ครับหยกนำครับ
ไม่ได้ยากนี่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 ยาก
ไป
พี่หอย
นี่ยากนี่ยากนี่ยาก
เธอเป็นคนเก่งเธอไว้ปิดท้าย หยกครูเอง เรากระชับมิตร
ครูกระชับไหมครับเบรกเกอร์
โอ้โหสั่งได้
ผมไม่ได้ต้องการอาการนี้ผมไม่ได้ต้องการอาการนี้จากครูหมายถึงมันยึดแน่นติดไหมดังใจครูไหม
เนี่ยมันไม่ไปไหนเลย
เหมือนครูจะลีลาดอ่ะ
เฮ้ย
พร้อมไหมครู
พร้อมค่ะ
หยกนำ 1-0นะครับ
ครูตรงไหนก็ได้นะครูโยนหลอกล่อเลยนะครูโยนหลอกล่อนะ
เริ่มครับ
เรียบร้อยครูเอ้ย รับได้โอเคหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
เราทำได้ดี
ตัดสินเกมแล้วตัดสินเกมแล้ว ตัดสินเกมแล้ว
พี่ผมดูทรงแล้วนะพี่เชื่อผมไหม คือ
อะไรฮะ
เราบอกว่า2 แต้ม แล้วเขาอ่อยๆให้ครูเงาะนั่นหมายความว่าผมว่าเขาเอาพี่ตาย
เฮ้ยผมก็มีฝีมืออยู่นะ
พี่กระโดดฟาดโชว์ทีหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ยดูทรงแล้วไม่น่ารอด
เดี๋ยวผมขออนุญาตฟังแรงได้ไหม
ได้หมดเลยครับ
ได้นะ
เต็มตัว มองซ้ายเนี่ยขว้างขวาแน่นอน
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย
ผมบอกเลยนะอัดรายการมาหลายปีเนี่ยคุณอย่าดักสิคุณอย่าดักสิพอดักเสร็จปั๊บผมความมั่นใจผมหายไปไหน
ผมผิดไปแล้วผมขอโทษผมไม่ควรทำสิ่งนี้จริงๆเพราะมันผิดหลักการ
ผิดหลักการ
ครับ
แล้วผมวางไปอย่างเงี้ยไม่ผมเอางี้เลย
มาครับ
อุ้ยเนี่ยเขาฟาดนี่แรงรับยาก รับยากจริง
ทำไมพี่หอยรับไม่ได้อะ
โดนเหมือนกัน
เมื่อกี้นะถ้าผมไม่ห่วงว่าอัดอีกกี่เทปนะ ผมพุ่งสไลด์แล้วเตะปุ๊บแล้วลงรุ้นเลย
อ๋อจริงๆพี่รับได้แต่พี่ไม่รับเพราะ
เดี๋ยวอัดอีกหลายตอน คุณดูร่อง คุณดูร่องมันเฉียดโบ๊ะเลยนะ
ใจผมนะผมอยากพูดจากใจเลยนะเฉพาะครูนะเพราะครูได้แต้มนะเฉพาะพี่สองคนนะผมอยากพูดพี่สองคนนะ
ว่า
ผมอยากขอรองเท้าเบรกเกอร์คุณ
ให้เลย
ไม่ได้
ว่าพี่ไม่ได้แซงฝีมือเลย
ให้เลยสิ
ขอให้เลยนะ
ให้เลย
พี่ซุปให้เขาสองคนลองยืนพร้อมกันทั้งคู่ดีไหม
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
มิตรภาพ
เฮ้ย
ช่วย
เต็มเลยนะหยกนะ
ไปซ้ายคุณรับ
เอาจริงนะไม่เอามือรับเลยนะเอาจริง
พร้อม มาครับ
เล่นหน่อย ดีเพื่อนปล่อย แจ๋วแจ๋ว
มานี่ไง
ดีเพื่อน เล่นไปหอยเยี่ยมเพื่อนโคตรเก่ง
พี่ได้ พี่ได้
มีทรง
สมาคมกีฬาเทคบอลประเทศไทยติดต่อมาที่พี่สองคนจริงๆมันที่โทรมาเลย
ได้เลย
อยากให้พี่เป็นกองเชียร์ จริงๆเขาเห็นพี่เล่นแล้วอะอยากให้พี่เป็นกองเชียร์เพราะว่าเราต้องการกำลังใจนี่พี่พูดผ่านกับท่านนายกเลย
เฮ้ยเอาเลย
อยากให้พี่เป็นกองเชียร์
ฝากทางสมาคมด้วยนะครับว่าเราสองคนพร้อมไปเชียร์นะครับ
ขอบคุณนะฮะ
พี่จะไม่เล่นอีกแล้วเนาะ
ครับไม่เล่นแล้วครับ
เดี๋ยวพี่เล่นดี
เฮ้ยเล่นดี
ยกจบเล่นดีไหม เล่นดี
เล่นได้ ได้ยินใช่ไหม
ถามว่าเล่นดีไหม
เล่นได้
เล่นได้
น้องเขาจริงใจอ่ะ
ไปพวกเรากลับเถอะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รับมือกันโบ๊ะบะ
เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ
อ๋อ
ท่านผู้การครับภารกิจต่อไปคือภารกิจท้าความแม่นยำครับทีมงานครับตั้งโจทย์ครับผมมีโจทย์3ระดับครับ
ครับ
โจทย์3ระดับเนี่ยผมให้โอกาสหยกรวม5ครั้ง นั่นหมายความว่า ถ้าระดับแรก หยกใช้จำนวนครั้งน้อยเนี่ยก็จะมีโอกาสเหลือเยอะขึ้นในโจทย์ต่อไปครับโจทย์แรกก็คือการ โจมตีแก้ว5ใบนี้ครับด้วยการฟาด หยกครับพี่มีคนส่งบอล ระดับที่ใกล้เคียงพี่ป๋องกับพี่หอย ทีมงานครับเชิญผู้เชี่ยวชาญครับ พี่ขุนครับ
คนนี้เหรอคะ
นี่ ขอโทษนะคุณยังงงๆกันอยู่เลยนะ คุณช่วยให้ความมั่นใจกับพวกเราด้วยว่าใช่ใช่ไหม
จริงใช่ไหม
ผมก็นึกว่าคนอื่น
อ๋อเหรอ
ผมก็เพิ่งตกใจว่าเป็นขุนเหมือนกัน
เอา
คุณโยนได้นะ
ได้
ครับขอบอลให้พี่ขุนด้วยครับ
เหมือนไม่มั่นใจ
ดูคุณไม่มั่นใจ
โอกาส5ครั้งนะครับสื่อสารกับพี่ขุนได้นะครับลองสื่อสารหน่อยอยากให้บอลมาตรงแถวๆไหนครับ
ตรงกลางโต๊ะก็ได้ค่ะ
ตรงกลาง
แล้วแต่พี่ขุนจะโยนเลย
แล้วแต่พี่ขุนจะโยนเลยครับโอกาสรวม5ครั้งนะครับเรามีโจทย์3โจทย์นะครับ โจทย์ที่1โอกาสครั้งที่1นะครับ เตรียมตัว พร้อมไปครับ
ไม่ต้องสองทีด้วย
กระจุยกระจาย
โจทย์ที่1ผ่านนะครับ โจทย์ที่2มาครับ เหลือโอกาสอีก4ครั้งนะครับ โจทย์ที่2เปลี่ยนตำแหน่งครับ และขนาดเป้าเล็กลงครับแก้วซ้อนกันแค่2ใบ ไปครับ
โอ้
แม่นมาก
สุดยอด
แม่นมากครับ
จริง
เป้าที่2เรียบร้อยนะครับเหลือเป้าสุดท้ายครับและมีโอกาสเหลือเต็มๆ3ครั้งเลยครับทีมงานครับโจทย์สุดท้ายมาครับ นี่ยากสุดครับเพราะว่าไม่ใช่ฟาดโดน แต่เป็นการฟาดเด้งให้เข้าห่วง
โอ้โห
หยกนี่ยากหน่อยนะครับโอกาสหยกเหลือ3ครั้งครับ
ค่ะ
พวกเราครับกำลังใจหยกด้วยครับ หยกสู้ๆครับ เด้งบอลเข้าห่วง รอบ เชิญครับ เฮ้ย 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 ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยเหรอ
สุดยอด
โอ้โห บ้าไปแล้ว
เวลาจะพอเปล่าแค่นั้นเอง
ลูกฟาด2แชมป์โลกครับหยกครับ
ทีเดียวเลยเหรอ
ภารกิจเราว่ายากแล้วนะครับแต่ไม่ยากเกินฝีมือแชมป์โลก
ใช่
แชมป์โลกเทคบอลของเราครับน้องหยกครับ ทีมงานครับเชิญครับ หยกช่วยชูเหรียญนะครับ นี่คือแชมป์โลก2ประเภทกีฬาครับหยกครับ เขาเลือกในสิ่งที่รักแล้วก็เลือกในสิ่งที่เป็นครับเทคบอลคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้ครับแล้วเขามุ่งหวังครับจะไปต่อแล้วก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกวันนี้มารายการนะครับได้เห็นทักษะความสามารถได้ทราบเรื่องราวชีวิตพวกเรารู้สึกยังไงกับหยกครับ
หยกเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศจริงๆครับนะสิ่งที่หยกทำตรงนี้มันจะเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นว่าเห็นไหมว่าวันหนึ่งเราอาจจะแพ้แต่เราก็มุมานะบากบั่นเพียรพยายามจนประสบความสำเร็จจนเป็นแชมป์โลกและพี่เชื่อว่าเป้าหมายของหยกต่อไปคือการป้องกันแชมป์ไม่ยากไกลเกินฝันเลยครับถ้าหยกยังตั้งใจแล้วก็เพียรพยายามแบบนี้เอาใจช่วยครับขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หยกครับ พวกเราคนไทยทุกคนจะรอเชียร์หยกอยู่นะครับว่าสู้ค่ะ สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ พวกเรา3คนให้ผ่านครับ
หยกครับ เรื่องราวชีวิตของหยกเรื่องราวความเป็นนักสู้ของหยกเรื่องราวความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ของหยก พี่เบรกเกอร์เขาทราบเป็นอย่างดีเพราะว่าเบรกเกอร์คือผู้สนับสนุนของหยกด้วยและเบรกเกอร์ก็คือผู้สนับสนุนของกีฬาเทคบอลด้วยเบรกเกอร์ภูมิใจในหยกมากนะครับและเชื่อว่าหยกจะสามารถส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนไทยจำนวนมากให้ไม่ย่อท้อต่อความยากและมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จ
ค่ะ
เรื่องความฝันของหยกไม่ใช่ปัญหาเลยครับ พี่เบรกเกอร์ยินดีมากและขอมอบสิ่งนี้ให้หยกครับ อยู่ในกระเป๋าพี่ซุปแล้วครับ มีสร้อยคอทองคำ2เส้นครับนี่ครับ1เส้นให้พ่อนะครับ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
อีก1เส้นให้แม่ครับ รวมทุนความฝันที่มอบให้หยกวันนี้จากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ 40,000 บาทครับ
ค่ะ
หยกครับและมีความฝันพิเศษเตรียมมอบให้หยกด้วยหันไปมองด้านนั้นครับเดินหน้า49ครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้หยกจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับ หยกครับหันมามองได้แล้วครับ นี่ครับ นี่คือรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับใส่สบายแข็งแรงทนทานลดแรงเสียดทานแล้วก็เพิ่มการยึดเกาะด้วยพื้นรองเท้าผลิตจากยางธรรมชาติสูตรเฉพาะของเบรกเกอร์ครับทั้งหมดนี้มอบให้หยกและเพื่อนๆไปใช้ใส่ให้สบายให้สนุกเลยนะครับจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับ
ค่ะ
หยกครับรบกวนเชิญทางนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่หยกพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า หยกก้าวข้ามทุกอุปสรรคและคว้าตำแหน่งแชมป์โลกได้2ประเภทรู้สึกอะไรในใจและอยากจะพูดรู้สึกกับใครที่สุดครับเชิญพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับหยกครับเชิญครับ
ก่อนอื่นนะคะหนูรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ทำเพื่อประเทศชาติค่ะแล้วก็หนูก่อนอื่นต้องขอบคุณรายการ Super 100 นะคะแล้วก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติค่ะแล้วก็ขอบคุณศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการและก็หมอหวดค่ะของการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็ขอบคุณ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็ขอบคุณรองเท้าเบเกอร์ค่ะแล้วก็ขอบคุณสมาคมเทคบอลมากๆค่ะที่ให้โอกาสหนูได้มา ที่นี่ค่ะให้มาเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เขาไม่ลืมใครเลย เขาไม่ลืมใครที่ดูแลสนับสนุนช่วยเหลือเขาเลยนะครับนี่คือต้นแบบแบบอย่างและอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของพวกเรานะครับแชมป์โลกเทคบอลของเรานะครับหยกครับขอบคุณมากที่มารายการครับขอบคุณครับหยกครับขอบคุณครับหยกเข็นไหวไหมเอ่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับหยกครับ
ขอบคุณครับ
ปีหน้าเต็มที่นะหยกนะ
ค่ะ
สู้ค่ะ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 
คลิปเมื่อปี 2023 มันดังมากครับ มันดังในมุมที่ชื่นชม คู่ต่อสู้ของหยกซึ่งเขาเก่งจริงบราซิล แต่พอปี 2024 เนี่ยเกมเปลี่ยนเลยครับ คนที่ เคยสู้ไม่ได้เลยกลับมาคว้าแชมป์โลกได้ 2 ประเภทใจเขาสู้จริงๆแล้วต้องชมมากๆคือสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทย เขามี
แล้วเพิ่งเริ่มแค่ 3 ปีเอง
แชมป์โลกอ่ะ โอ้คว้าไป4แชมป์โลกอ่ะ
สุดยอด
โอ้โหเก่งมากนะคนไทยเก่งมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์เนี่ยครับคือ ไม่ใช่เพียงคนเดียวลำพังจะทำสำเร็จได้ครับคนทั้งประเทศต้องช่วยกันขอบคุณมากๆครับรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ